สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มี ลูกน้องมาขับให้ครับพี่น้อง ก็เลย ถือโอกาสนะครับมาถ่ายคลิป รถเกี่ยวเจ็ดสิบขยายปากเก้าห้า ให้พี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องครับ ก็มี หลายคำถามนะครับเกี่ยวกับ รถ ขยายปากนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเป็น คำถามนะครับทาง YouTube และก็ทาง TikTok ก็มีนะครับพี่น้อง ก็สิ ถือโอกาสนี้นะครับตอบคำถาม เอ่อให้พี่น้องฟังไปเลยนะครับ คำถามแรกนะครับ ปากนี่เอียงไปข้างขวาบ่นะครับ ก็บ่เอียงนะครับบ่เอียงเพราะว่า <coughs> ขั้นนี้นะครับขยายออกสองข้างครับพี่น้องครับ ตัดตัดทั้งสองข้างนะครับขยายสองข้าง ให้ให้น้ำหนักนี่มันมันทวงอยู่ที่เอ่อ ซ้ำเก่า นะครับมันมันมันก็เลยสิทวงอยู่ซ้ำซ้ำที่ว่าโรงงานเขาเฮ็ดมานะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาเขาขยายออกทั้งสองข้างบ่ได้ขยายข้างเดียวครับ ก็บ่มีปัญหานะครับเรื่องเรื่องปากเอียงหนักไปข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เฮ็ดมาจากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้อง ราคาผมเฮ็ดมาตอนนั้นก็อยู่ที่ห้าหมื่นห้านะครับ การเกี่ยวนะครับนะ การเกี่ยวนี่ก็ ถือว่า ผมพอใจแห้งนะครับพี่น้องครับ พอใจค่อนข้างสีแห้งเลยนะครับ บัดนี้ถามเรื่องเอ่อรถเกี่ยวขยายปากแล้วก็ มันได้งาน หลายกว่า บ่ขยายปากส่ำใดนะครับได้หลายกว่าแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ตัดนะครับสิบ่ตัดให้พี่น้องเบิ่งว่านี่อันตัวนี้เป็นเขา เขาบ่งามดอกครับมีหญ้ามีหยังนำนะครับแล้วเขาสั้นๆนะครับ หลายคนอาจสิเจอปัญหาเอ่อแค้นได้นะครับเจอเขาสั้นๆไหมถ้าเบิ่งรถคันนี้ครับพี่น้อง รถของชายน้อยคันนี้นะครับขยายปากมาจากอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ นี่เขาก็บ่ใครมีดอก มาเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นครับ มันสิแค้นบ่นะครับเดี๋ยวผมสิบ่ตัดนะครับ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าโทรศัพท์ผมมันสิฮ้อนนะครับมันฮ้อนแล้วมันกระตุกครับ การเกี่ยวนี่ เลื่อนไหลครับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ เขาบางๆจังซี่เขาก็บ่จำเป็นต้องเร่งเครื่องแห้ง ก็ได้ มาเว้าเรื่องเอ่อ งานงานกันต่อนะครับ งานนี่ได้ได้หลายกว่าบ่ขยายปาก เกือบเกือบเท่าโตนะครับพี่น้องครับสำหรับเอ่อที่ผมใส่งานมา มันก็ขึ้นอยู่กับ คนขับนำนะครับ มันก็ขึ้นอยู่หลายอย่างกับไฮ่นาน้ำเขาน้ำแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าคันแม่นมาเทียบใส่กันนี่ก็คือ มันก็ได้หลายกว่าอยู่แล้วนะครับ อืม บางเทื่อนี่ก็มี ติดตู้ติดยังบ่ติดตูดติดดากบ่บ่มีครับบ่มีครับบ่ไม่ติดครับตั้งแต่ใส่มานะครับ เพราะว่า ตู้ ตู้เบานี่มันสิเป็น เป็นสูตรของทางอู่เพิ่นครับพี่น้อง เออเพิ่นเพิ่นบัดเวลาเราเอาไปขยายปากในราคา ห้าหมื่นห้านี่มันมันสิมาครบเซตเด้อครับพี่น้องครับ เออ มันสิมาครบชุดครบชุดนี่มันมันมีอหย่างแน่นะครับเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมานี่ เอ่อก็มีขยายปากนะครับขยายปากแล้วก็สิมีเกี่ยวดันนะครับที่เพิ่นเสียมา แล้วก็ข้อสปริง เออใส่ข้อสปริงนำ แล้วก็ ขึ้นมาบัดนี้เป็นเป็นสายพานหัวเกี่ยวนี่สิเฮ็ดแบบเป็นแบบร่องคู่ครับ ผมใส่สายพานเอ่อ ของของศูนย์นะครับคูโบต้าเส้นละ สามร้อยสี่ร้อยนะ ใส่สองเส้นนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังบ่ทันขาด ก็ถือว่า ประหยัดเงินไปหลายเติบอยู่ เรื่องสายพานหัวเกี่ยวนะครับ แล้วก็ตู้นะครับตู้ตู้มันเฮ็ดตู้เบาตู้เบามันสิเป็นสูตรของทางอู่เพิ่นก็พี่น้องก็ถามมานะครับเอ่อ ตู้เบานี่ยกฝาบ่บ่นะครับนี่ คันคันนี้บ่ได้ยกฝาตู้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสูตรของทางอู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิ ราคาห้าหมื่นห้าเพิ่นก็สิจัดครบเซตมาจังซี่แหละครับนี่ ครบชุดเลยนะครับแล้วก็พร้อมกับรับประกันอีก ปีหนึ่งนะครับ คันแม่น พี่น้องนะครับท่านใดที่เอามาเฮ็ด แล้วมันมันเกี่ยวบ่ได้จังซี่นะครับพี่น้องครับนี่เกี่ยวไปละแค้น แล้วมีพันมีหยังจังซี่โทรบอกเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิไปแก้ไขให้จน จนเกี่ยวได้จังซี่แหละครับนี่ เกี่ยวได้ทุกเขานะครับเขาล้มเขายืนเขาหยังก็ได้หมดทุกอย่าง มีลูกน้องมา ครับซอยมื้อนี้นะครับก็เลย มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ให้เบิ่งให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผม สิถ่ายเป็น ตอนเดียวไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว สิว่า เขาตัดช่วงที่มัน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 มีปัญหาออกนะครับผมก็เลยสิ สิบ่ตัดนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ของการทำงาน ของรถขยายปากจากอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้งานงานนี่ เพิ่นบ่รับเลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่า ถ้าเกิดพี่น้องนะครับสนใจอยากเฮ็ดก็คือ ก็สิเริ่มเกี่ยวเอ่อฤดูกาลหน้านะครับพี่น้อง ก็สามารถจองจองคิวล่วงหน้าได้นะครับ ถ้าเกิดจองคิวล่วงหน้านะครับก็บอกเพิ่นว่า เบิ่งมาจากช่องชายน้อยรถเกี่ยวนี่เพิ่นก็สิลดให้ทันทีเลยพี่น้อง ห้าพัน บาทเหลืออยู่ ห้าหมื่น ถ้วนครับ พี่น้องก็สิเกี่ยวได้จังซี่แหละ อันนี้ก็ทีมงานเดี๋ยว ถาม พ่อใหญ่พ่อใหญ่รถเกี่ยวอันนี้คันนี้เป็นจังไดมีแขนมีหยังอยู่บ่ขยายปากคันนี้บ่มีเนาะ เกี่ยวได้มันมือเนาะ บ่มีบ่มีแขนบ่ได้หยุดจักเทื่อเนาะ นอกจากสิคนสิเมื่อยก่อน ให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าอ่า เฮาตัดเอาช่วงที่ว่าอันนี้มันแขนมันยังออกเนาะ ครับเขาเขานี่เป็นเขาเขาดอเอ่อเขาเจ้าดอครับพี่น้องครับนี่ ทางนี้เพิ่นเอิ้นเขาเจ้าดอมันมันชื่อพันธุ์หยังพ่อใหญ่ บ่ฮู้ เพิ่นพาเอิ้นเขาเจ้าดอก็เอิ้นเขาเจ้าดอเนาะ ครับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนี่ก็ นี่ครับ ถึงเขางามบ่งามก็สิเก็บข้างข้างหน้าให้ ให้จังซี่ตลอดนะครับ มาแล้วครับ เรื่องเรื่องน้ำมันเนาะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็อ่าสงสัยอาจจะสงสัยนะครับ น้ำมันนี่ ประหยัดกว่ารถปากเดิมครับพี่น้อง ผม บอกแค่นี้แหละครับ แล้วก็ ผมก็สิบ่พิสูจน์หยังให้เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องผู้ใดที่ ตัดสินใจเฮ็ดแล้วก็เอาไปใช้งานให้เพิ่น พิสูจน์เอาเองนะครับ แต่สำหรับผมผมก็ บอกว่าประหยัดน้ำมันกว่า คันใหม่ของผม อืม กลัวกลัว ประหยัดกว่าคันใหม่นะครับ คันนี้นะครับผมเอ่อสิบไร่นะครับคันเขาจังสี่สิบไร่เนี่ยก็บ่เกินพันหนึ่งครับน้ำมัน สำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าคันใหม่นี่ต้องเติมสองพัน ใช้กล่องเพิ่นก็เอาไปขับยก เติมเติมสองพันนี่เหมือนเลยนะครับพี่น้องครับบ่ได้เหลือในถังเลย คันสิบไร่ซ้ำกันนี่ เอาใหม่ออกก่อนครับ ต้นยูคาก็จะปลูกให้ยังดอก เกี่ยวเขานะครับแต่ก็มีน้ำ ก็ เขามันบางก็บ่ยากไปได้ดอกครับพี่น้องครับมันบ่ได้ล่ม พี่น้องนะครับ ท่านใดที่ สงสัยเกี่ยวกับ รถเกี่ยวนะครับก็ โทรมาสอบถามชายน้อยได้นะครับ ก็สิบอก อันอันที่ฮู้ก็บอกนะครับอันอันบ่ฮู้ก็ ก็คือบ่ฮู้นะครับพี่น้องผม มันก็บ่ได้ฮู้สู่อันเนาะ แต่ว่ามีพี่น้องนะครับเอ่อถามปัญหาเรื่อง เอ่อเขาเอ่อต้นเขามันมันมันย่อย มันค้างอยู่ในปากในมุมปาก เอ่อผมผมฮู้จักแล้วบัดนี้มันเป็นน้ำหยังนะครับแล้วผมก็แก้แก้ได้แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิ สิสิเอามาจังเอามาเว้านะครับให้แยกเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะครับ พี่น้องผู้ใดที่เปิดเข้ามาเบิ่งก็จังสิฮู้จักนะครับ เพราะว่าซุปีผมก็บ่ได้ขับเองแต่ว่าปีนี้ขับเองผมก็ ฮู้แล้วว่ามันเป็นน้ำหยังนะครับ นะครับเกี่ยวหญ้าครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ไปเร็วหลายก็ มันจะ เปลืองน้ำมันครับ เพราะว่าเขามันก็บ่ได้หนา มันก็แทบสิบ่มีเม็ดเขาดอกพี่น้องก็เกี่ยวคือเก่าครับ ให้แต่เพิ่นจ้าง เดี๋ยวผมก็สิย่างมาเข้าห่มมานี่นี่ ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนี่ พวกต่อฟงต่อเฟืองนะครับเมดซิดครับพี่น้องที่สิไปบาดขาเรา เตะหักหมดแล้วครับนะ นี่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฒ่าละเฒ่าแล้วก็ พวกหนังพวกหยังในร่างกายเพิ่นมันก็ อัน ก็สิมีจาก มันอ่อนๆก็สิมีความเหนียวไปหลายแล้วล่ะครับนี่ เพราะว่าก็เหนียวไปตามอายุ อืม นี่ หญ้ายังนี่ที่ว่ามันบาดนั่นก็หมดสิทธิ์ครับนี่แล้วเตะขาดหมดแล้วครับนี่ นี่ เก็บนี่ครับเก็บให้สุห่วงนี่ ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนี่ เฮ็ดดีแท้ๆครับนี่ ผู้ใดนะครับสนใจสนใจอยากขยายปากแบบนี้นะครับอยากได้งานหลายๆก็ติดต่อมาที่ชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับพี่น้องครับ กสิดำเนินการให้นะครับหรือบอกกระโทรไป หาอูประสิทธิโชคการช่างเลยก็ได้นะครับ เบอร์โทรเจรัตก็ ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองนะครับโทรไปสอบถามเพิ่น บอกว่า เบิ่งมาจากชายน้อยรถเกี่ยวเพิ่นก็สิมีส่วนลดให้นะครับ จองคิวไว้ล่วงหน้าเออผู้ใดจองคิวไว้ล่วงหน้านี่ก็มีส่วนลดให้คือกันนะครับ หลังจากผู้ละเกี่ยวเขา ห้าปีปีนี้แล้วพอละครับจึงอันนี้ จึงจะได้เริ่มมาไปเฮ็ด เอาไปถ้าเกี่ยวปีหน้าพอละปีนี้ท่านละ นี่ ปีที่สองแล้วครับนี่ขั้นนี้นะ ขยายปากมาจากอูประสิทธิโชคการช่างนะครับ ก็ยังเกี่ยวได้ แต่ว่ามันก็เฮา รถมันใช้งานมันก็มีส่วนเดี๋ยวมันสึกหรอก็ต้องรุ่งไป ก็ต้องรุ่งคือครับ บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วมันก็สิสิดีไปเลยมันก็บ่แม่นนะครับแต่ขนาดเฮ็ดมาจากโรงงานมันก็ยังบ่ได้ดีเลยมันก็ยังได้ซ่อมอยู่ ป่วยไปไหนแล้วบัดนี้ เสียงเกียร์นะหอน กยามันไปได้อยู่ครับ คลิปนี้ก็ ถือว่ายาวเติบแล้วล่ะครับ ก็น่าสิ พี่น้อง ที่ท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็น่าสิ พอพอได้น้อยแล้วล่ะพอใกล้สิตัดสินใจแล้วครับนี่คลิปนี้คลิปยาวๆแบบนี้นะครับ อืม คลิปยาวๆแบบบ่ตัดเลยนะพี่น้องครับ ที่บ่ตัดออกบ่ต่อนี่ก็ อยากให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆนะครับ ว่าเบิ่งยาวๆแบบเกี่ยวตลอดจังซี่มันสิติดสิแค้น บ่นะครับมันสิแม่นคือผมว่าบ่นะครับก็ บ่ตัดนะครับ อาจสิยาวแน่นะครับเพื่ออยากให้พี่น้องนะครับ ได้พิสูจน์ไปนำกันนะครับ ผู้เพิ่นที่เฮ็ดมาแล้วก็บ่ได้เกี่ยวก็ยังกังวลอยู่ก็มี มันสิไปแบบนี้บ่นะครับ